โคตรจะสุดในรุ่น mitsubishi Cyclone ปี 93 ครับ เพื่อนๆเคยเห็นไหม รถกระบะแคปเตี้ยราคาไม่ถึง 50,000 บาทคันนี้ครับ ปี 93 เอาไป 49,000 บาทนะครับ โดดเด่นที่สุดเลยล้อแม็กขอบ 18 ยางใหม่ๆเลยนะครับ โอ้โห เหลือจะเชื่อนะ ตัวถังเนี่ยด้านหน้านี่ยังสวยเลย ด้านหน้าไม่มีชนหนักนะครับ นี่เลย เอาไปไม่ถึง 50,000เนี่ยผมทอนให้1,000กำแบงค์พันมา50ใบครับผม ท้ายมีตำหนินิดหน่อยนะครับ สีหลุดล่อนตามการใช้งานนะตามปีรถนะ แต่ จะเชื่อไหมอะรถ กระบะครับไม่ถึง 50,000 ที่สำคัญครับ แอร์เย็นด้วย และกระจกปรับแล้วกระจกเปิดไฟฟ้านะ และเครื่องในชึ่งเดียวติดเลยเนี่ย แล้วเรื่องเครื่องเกียร์ไม่ต้องเป็นห่วงครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับแอร์เย็นอีกต่างหากเกียร์สมบูรณ์ช่วงล่างใช้ได้เลย สุดยอดปี 93 นะครับ mitsubishi Cyclone โคตรจะเท่ครับคันนี้ 49,000 บาทใครสนใจทักมานะสหาย เหลือจะเชื่อ นี่ แล้วเจอกันครับรถกระบะราคาหลักหมื่น